มารุ่นที่สองกันค่ะ ชื่อรุ่นนะคะ U S M D C ศูนย์แปด
อ่าชื่อของเจ้านาฬิการุ่นนี้นะครับ คือ New York Empire Chronograph ครับผม
เห็นแค่สายเนี่ยชอบแล้วนะ
สายสายดีไซน์สวยนะ เอาสักเรือนหนึ่งดีกว่าขอดูหน่อย
ใช่ บอก
เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ดูจริงๆ
อ๋อ โอเค
อืม โอเค นี่หน้าปัดคือสวยมาก
แสดงว่าสายสีนี้หน้าปัดสีนี้ โอเค
อันเนี้ยผมสายสีน้ำตาลนะ แต่หน้าปัดก็ออกเป็นเป็นน้ำตาลอ่อนๆน้ำตาลอ่อนๆ
น้ำ น้ำตาลเหมือนสีทองด้วย
อ่าเอารายละเอียดไปก่อน ตัวนี้เป็นตัวเครื่องญี่ปุ่นนะครับผมกันน้ำได้เหมือนกัน กระจกเป็นคริสตัล mineral นะครับผม แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ตัวสายอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิล บอกเวลาวันที่อ่าแล้วก็บอกทั้ง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้หมดเลยนะครับผมนี่ได้หมดเลยอ่าสวยมาก เชื่อว่ารุ่นนี้มีพรายน้ำเหมือนกัน
แล้วจะบอกว่าสายสีน้ำตาลกับ
อ่ะฮะ
สีเขียวแบบเนี้ย สีเขียวเนี้ย โทนเขียวเนี้ยนะ เพิ่งเคยเห็นที่เราผ่านผ่านมือเรามาก็คือแบบสีน้ำตาลนี่สวยเนาะ
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเข้มไปเลยอะ
นี่เอาเรือนกลางเลย อันนี้สายเขียวนะ แต่หน้าปัดสีสีส้ม นี่ นี่เป็นไง โดดเด่น
แน่นอนว่าใส่ไปไม่เหมือนใครแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวนี้ ยู เอส Master เขามาทางแบบแฟชั่นเหมือนกันนะ
ใช่ เขาทำสีแบบน่ารักอะ
ใช่ใช่ใช่ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ และนี่คือรุ่น New York Empire Chronograph นะครับผมจำไว้นะจ๊ะ แล้วก็ไปเลือกซื้อที่ ยู เอส Master กันได้นะครับ
ค่ะ
และนี่คือรุ่นที่สองนะครับกับ ยู เอส Master สวยใส่ได้ทุกลุคเหมือนกัน
ถูกต้อง
อือฮึไปครับรุ่นที่สามกันครับ